ถิ่นหอยแครงแหล่งกะปินะฮะเขตดำริปลูกป่าล้ำค่าทรัพยากร
แพง อ่า ครับ
ก็คือเรามีชื่อเสียงในเรื่องหอยแครงถ้ามาคลองโคนแล้วนะครับนะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือหอยแครง
หอย
ต้องชิมวันนี้ครับพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่คลองโคนสมุทรสงครามครับเราอยู่กันที่ครัวผู้ใหญ่จอยอาหารทะเลสดครับถ้าพูดถึงคลองโคนสมุทรสงครามนะฮะก็ต้องนึกถึงหอยแครงสดๆแล้วก็ปูไข่สดๆนั่นเองครับซึ่งที่นี่ครับคุณผู้ชมเขาเลี้ยงหอยแครงและปูไข่เองโดยวิธีธรรมชาติแบบออร์แกนิกครับทำให้วัตถุดิบทั้งสองอย่างนี้มีความสดและก็อร่อยจนททท.สำนักงานสมุทรสงครามและชมรมร้านอาหารสมุทรสงครามต้องการันตีครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นบริเวณโซนในร้านของครัวผู้ใหญ่จอยนะครับคือที่ตั้งเราเนี่ยเราจะอยู่ในนากุ้งนะฮะหรือบึงน้ำเนี่ยได้กลิ่นไอของน้ำอันนี้ในเนื้อที่ของเราเนี่ยเราก็จะมีทั้งหมด4อาคารด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูฟาร์มปู อันนี้ก็เป็นปูที่เราเลี้ยงเองด้วยที่ไข่แน่นแล้วเรามาสต็อกไว้บ่อเราเป็นบ่อธรรมชาตินะครับน้ำของเราเนี่ยจะเป็นน้ำที่ทะเลนะครับเพราะว่าบ่อของเราเนี่ยอยู่ห่างจากทะเลประมาณกิโลครึ่ง สดจริงๆฮะปูไข่เนี่ยเราต้องขายแบบอย่างนี้เลยฮะ เนี่ยเขาเรียกพื้นบ้านเขาเรียกปูแม่ไม้ นะครับส่วนมากเราก็จะไปทำเมนูนึ่งผัดผงกะหรี่หรือแกงส้มหน่อไม้ ถ้ามาคลองโคนแล้วนะครับนะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับแล้วก็คือหอยแครง
ครับ หอยแครงคลองโคนนะฮะ
ใช่หอยแครงนะครับจริงๆเรามีคำฝันตำบลด้วยถิ่นหอยแครงแหล่งกะปินะฮะเขตดำริปลูกป่าล้ำค่าทรัพยากร
แครง อ่า ครับ
ก็คือเรามีชื่อเสียงในเรื่องหอยแครงเรามีกะปิของโคนวันนี้เรามีเมนูปลาหมึกผัดกะปิด้วย
หอยแครง ครับ ปลาหมึกผิด
ใช่ครับเรามี
อ๋อกะปิก็ของโคนเราด้วยใช่ครับ
ใช่นะครับเรามีป่าชายเลนเรามีทรัพยากรเราอย่างปูเนี่ยเราเลี้ยงเอง
ปูนี่เลี้ยงเองเลยนะฮะ
ใช่เลี้ยงเองครับเลี้ยงในบ่อในนี้เลยนะครับหอยแครงเลี้ยงเองปูเลี้ยงเองสองอย่างเนี่ยเราซื้อบ้างแต่ซื้อน้อย
อ๋อ อ๋อ
นะฮะ
นั้นรับประกันได้เลยว่าสดแน่ๆเพราะว่าเราอยู่ในบ่อของเราเองเลย
ใช่ใช่ ใช่อันนี้ก็เป็นปูที่เราจะใช้มาแกงส้มปูไข่หน่อไม้ดองทีนี้เราต้องทำความสะอาดก่อนที่เราจะต้องมาสับนะครับเพราะว่ามันจะมีพวกคราบโคลน ร้านผมเนี่ยเปิดมาประมาณสัก11 ปีผมก็ทำอาหารมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะผมก็ทำได้ฝึกจากแม่จากคุณพ่อมานะครับก็เลยมาทำร้านอาหารเนี่ยก็เหมือนเราก็ได้ศึกษาอะไรไปเรื่อยๆอันเนี้ยแกงส้มปูไข่หน่อไม้ดองเนี่ยเป็นเมนูที่เข้ากันมากที่สุดเลยนะครับลูกค้านิยมสั่งนะวันนี้เราก็ใช้ปูนะครับ2ตัวประมาณ6ขีด นะครับทีนี้นะครับเราต้องใส่เนื้อปูไปก่อนนะเพราะว่าส่วนตรงนี้สุกช้าให้มันเกิดความสุกสักนิดนึงก่อนเดี๋ยวเราจะใส่กระดองตามไป นะครับรสชาติจะออกเปรี้ยวเปรี้ยวนำนะครับแล้วก็มีเค็มกับหวานตามนิดหน่อย แกงส้มหน่อไม้ปูทะเลไข่ใช่
แกงส้มหน่อไม้ปูทะเลไข่โห
อันนี้ก็ได้น้ำแกงที่ออกเปรี้ยวอันนี้ทางร้านปรุงเองเลยนะครับแล้วก็เป็นเมนูที่อร่อยแล้วก็ร้อนแรงก็คือเวลา
เปรี้ยว ครับ
น้ำเดือดเนี่ยรสชาติมันจะร้อนแรงหน่อยนะครับ
รสชาติก็จะโอ้โหจะร้อนเผ็ดร้อนแบบกลมกลมกล่อมว่างั้นเถอะ
ใช่ ใช่ครับแล้วก็
นะครับ
ส่วนทางด้านนี้อันนี้เป็นเมนู signature ของร้านอยู่แล้วปูทะเลไข่
ปูทะเลไข่
ซึ่งที่ร้านเนี่ยจะขายแบบนึ่งแบบโบราณก็คือไม่ผ่าไม่ราดนมให้คง texture ของเนื้อและไข่มันจะมีความหอมของไข่ความคาวของเนื้อนะฮะเราจะต้องได้กินพวกนี้
ครับ อ๋อคือเราไม่ปรุงแต่งเลยงั้นเถอะเราจะให้แบบธรรมชาติเลยได้รสชาติของปูเลยโอ้
คือ ใช่เราจะกินปูเราต้องให้มันได้ รสชาติของปูแท้ๆเลย นะฮะไม่ต้องเอาอะไร
สุดยอดมาก
มาแทรกจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเอา
ใช่ ยังมีอีกหลากหลายที่สามารถเลือกชิมได้นะครับก็ครัวผู้ใหญ่จอยนะครับอยู่ที่คลองโคนไม่ไกลนะฮะไม่ไกลกรุงเทพก็ต้องบอกว่าทางเราเนี่ยก็ได้ร่วมมือกันนะครับกับทางชมรมร้านอาหารของสมุทรสงครามนะครับเราจะมานำเสนอ
ได้หลายเลยใช่ ได้เลยใช่ ครับ ครับ
ร้านอาหารที่ต้องชิมเลยเพราะว่าร้านอาหารทุกร้านเนี่ยที่เราจะมอบป้ายให้เนี่ยต้องเป็นร้านที่ได้มาตรฐานแล้วก็อาหารต้องสดจริงๆต้องมาครับต้องมาชิมนะครับครัวผู้ใหญ่จอยที่คลองโคนนะฮะที่คลองโคนสมุทรสงครามนะครับ
โอ้ยินดีเลยครับ คลองโคนครับ ครับ ครับ